ดีค่ะชื่อพี่ยุ้ยค่ะค่ะ
ครับวันนี้พี่ยุ้ยมาสักคิ้วสามมิติกับอาจารย์มัลลิกาเป็นยังไงบ้างครับผลงานที่ออกมา
อ่าฮะ ก็พี่ชอบนะ
ฮะวันนี้ที่มาเติมใช่ไหมฮะ
ค่ะเออ ใช่วันนี้พี่มาเติม
แล้วถูกใจไหมครับผลงาน
ถูกใจอ่ะพี่ชอบตั้งแต่แรกละ
ชอบตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ตั้งแต่ครั้งแรกละเออเออ
ครับแล้วพี่ยุ้ยผมขอสอบถามนิดนึงนะฮะว่าพี่ยุ้ยเคยไปสักคิ้วที่อื่นไหมฮะ
ไม่เคยเลย
กับอาจารย์มัลลิกานี่ครั้งแรกเลยใช่ไหมฮะ
ก็ใช่คนคนเดียวเลยคนแรกและคนเดียวเลยอ่าฮะ
คนแรกเลย ฮะก็คือแบบมาแล้วถูกใจก็เลยมาที่นี่ต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
แล้วเรื่องความเจ็บเจ็บไหมฮะ
ก็มีก็มีบ้างอะแต่ว่าอาจารย์จะถามว่า อาจารย์จะสังเกตเห็นอะว่าเอ้ยพี่เจ็บอะไรอย่างเงี้ย
ครับว่าเราเจ็บไหมฮะ อ๋อพอพอสังเกตแล้ว
เอออาจารย์ก็อาจารย์ก็จะเติมนั้นให้เติมยาชาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ฮะ
ก็โอเค
แล้วเรื่องความสะอาดนี่พี่ยุ้ยมองว่ายังไงบ้างครับ
แต่ทนได้ พี่ก็ชอบคือคือตั้งแต่แรกอะพี่ search ดูในเน็ตก่อนใช่ปะ
ครับ
แล้วก็ ทีนี้ ก็คือพี่พี่ค่อนข้างมั่นใจอะว่าเออดูในเน็ตแล้วดูสัมภาษณ์แล้วดู
ฮะ ฮะ
อะไรต่างๆแล้วอะ
ครับ
พี่ก็โอนะแล้วพี่ก็เลือกมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
เลือกมาที่นี่แล้วพอมาทำครั้งแรกก็ถูกใจใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่
นี่ก็เลยมาเติมอีกทีหนึ่ง
ใช่
ครับ
ก็คือคนอื่นอะไปทำใช่ปะ
ฮะ
ไปทำแล้วพี่ก็เห็นว่าเอ้ยทำไมมันดำจังมันอันนั้นอันนี้มันแบบแปลกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเข้มไปบางทีเรามันดูไม่ธรรมชาติใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่อันนี้พี่โอเค
ครับผมสุดท้ายนี้นะฮะอยากให้พี่ยุ้ยฝากถึงผู้ที่สนใจอยากสักคิ้วกับอาจารย์มัลลิกาหน่อยนะครับ
อืม ก็ดีอะพี่ประทับใจอาจารย์ตรงที่ว่า อาจารย์เขาตั้งคือตั้งใจอะนะว่าเออต้องดีอะไรเงี้ยต้องเหมาะกับหน้าเราอะไรเงี้ยเออมาเลยเพราะว่า
ครับ ฮะ
เพราะว่ามัน รู้สึกแบบเออมันมันก็ทำให้เราดูดีขึ้นแล้วก็มั่นใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือพี่ยังไม่ค่อยตัดสินใจอะไรง่ายๆไง <laughs> พี่เป็นคนที่เลือก
ฮะก็คือต้องเลือกแล้วเลือกอีก
ใช่เลือกแล้วเลือกอีกเพราะว่าพี่เป็นพี่เป็นคนที่แบบว่าเอ้ยต้องต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ครับ
มาได้เลยสบาย
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ยุ้ยมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ